สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอฟและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นั่นเองค่ะ ก็ในส่วนของหน้าไพ่นะคะ เราได้มีการทำการเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นในรูปเนาะ ก็จะมีเป็นไพ่ Strength นะคะ Devil นะคะ อัศวินเหรียญ ราชาไม้นะคะหกไม้สิบไม้สองถ้วยหนึ่งไม้หกดาบและราชาดาบนั่นเองนะคะ ก็ถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นดวงภาพรวมเนาะโดยรวม เอ่อเรามองว่าเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่ามีทั้งหกไม้หนึ่งไม้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะแล้วก็มีราชาไม้เกิดขึ้นด้วยเอออะไรก็ตามที่เรากำลังทำอยู่อะที่เพื่อนๆกำลังตั้งใจ ผลิตผลงานออกมาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ก็ดีหรืองานประจำก็ตามนะคะ ที่ทำอยู่เราเรามองว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง เพียงแต่ว่ามีสิบไม้กับ Devil เกิดขึ้นเนี่ยมันแปลว่าเพื่อนๆต้องแบบ มุ่งมั่นตั้งใจต้องแบบใส่ไปเต็มที่อ่ะเออต้องแบบ เต็มที่กับงานเต็มที่กับสิ่งที่ทำ อย่างแบบยิ่งยวดเลยเพราะว่ามันมันเป็นแบบสิบไม้เนาะสิบไม้ก็หมายถึงการที่แบบโอ้โหแบบงานเยอะงานยุ่งงานเข้าแบบมือเป็นระวิงอะไรประมาณเนี้ยแล้วตามมาด้วย Devil เรามองว่ามันก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบ ต้องแบบทำต่อเนื่องมีความติดพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยากให้ระมัดระวังไว้ด้วยในเรื่องของเอกสารสัญญาถ้าเพื่อนๆที่ต้องทำงานที่มันมีความเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารสัญญาหรืออะไรก็ตามที่ต้องมีการแบบว่า เอ่ออ้างอิงข้อมูลหรืออะไรพวกนี้นะคะด้วยความที่มี Devil เกิดขึ้นเนี่ยให้ระมัดระวังไว้ด้วยเออในเรื่องของความถูกต้องอ่ะหรืออะไรก็ตามที่เราจะต้องแบบไปลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆอ่านให้ละเอียดนะเออใจเย็นๆไม่ต้องรีบเราเข้าใจหรอกว่าเดือนนี้มันแบบเหมือนงานมันเยอะงานมันยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆก็ตามอย่าลืมที่จะใส่ในเรื่องของความละเอียดรอบคอบลงไปด้วยนั่นเองนะคะนะเออมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะอืมแล้วก็ในเรื่องของเงินนะคะมันมีไพ่เงินเกิดขึ้นหนึ่งใบถ้วน <laughs> เออก็คือเป็นอัศวินเหรียญนะเรามองว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่อ่าเป็นพื้นฐานละกันเป็นเบสเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราสามารถต่อยอดในเรื่องของการเงินได้ด้วยดีโดยเฉพาะคนที่ทำเป็นแบบธุรกิจส่วนตัวเออหรือทำในสื่อ ขออภัยทำในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียเอออ่ะเรามองว่าเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักเรามากขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้น อะไรที่คาดหวังเอาไว้อะค่ะมันก็เริ่มแบบเห็นเป็นภาพแล้วว่าแบบเอ้ยมันมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะในอนาคตเพียงแต่ว่า มันต้องใช้กำลังกายกำลังใจอย่างอย่างเต็มที่อย่างที่บอกไปแล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงกว่าที่มันจะแบบเห็นเป็นรูปเป็นร่างแบบสมมติว่าบางคนเริ่มทำเป็นแบบ creator อะไรพวกนี้ใช่ไหมเป็นแบบว่า content creator ก็คาดหวังว่าจะมีคนรู้จักเราหรือมีสปอนเซอร์เข้ามามีรายได้จากส่วนนี้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะกว่าที่มันจะได้มาซึ่งสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นั่นเองแล้วก็อุปสรรคมีแน่นอนนะคะ <laughs> เพราะว่ามันมีทั้งราชาดาบและหกดาบเกิดขึ้นนั่นเองแต่อยากให้มองว่าเออมันมันมีโอกาสที่จะสำเร็จอะคนคนที่แบบตั้งใจจริงๆทำแบบด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยความขยันอะมันสำเร็จแน่นอนนะคะนะ อืมสิ่งที่เกิดขึ้นในดวงชะตาที่เห็นอีกอย่างก็คือสองถ้วยอ่ะมีสองถ้วยเป็นติ่งติดขึ้นมาน้อยนึงนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับ partner ที่ดีเออหรือถ้าใครที่กำลังมองหาแบบ partner ทางธุรกิจหรือว่า อ่ามองหาที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอหรือบางคนอาจจะได้พบเจอคนที่น่าสนใจผ่านจากการทำงานก็เป็นไปได้นะคะนะก็ สองถ้วยเนาะมันก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือหมายถึงในเรื่องของมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากเราเป็นคนต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้เหมือนกันแต่ว่าโดดเด่นเลยก็คือน่าจะพบเจอจากการทำงานนั่นเองนะอืมก็เท่าที่เห็นนะน่าจะมีประมาณนี้อ้อนิดนึงแล้วกันในเรื่องของสุขภาพขอให้ระมัดระวังไว้นิดนึงสำหรับคนที่แบบอาจจะต้องแบบทำงานเยอะใช่ไหมไม่มีเวลาพักผ่อนภูมิมันตกก็ระมัดระวังว่าจะเกิดเป็นพวกแบบผื่นภูมิแพ้อาการภูมิแพ้อะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้นะคะบางคนแบบภูมิมันตกแล้วก็จะมีเป็นพวกอะไรพวกผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเอออันนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ เอ่อไพ่เพิ่มเติมในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภและความรักกันบ้างนะคะในส่วนของหน้าไพ่ที่เปิดเพิ่มเติมตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เอ่อ ทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพเนาะอืม แต่ว่าเดี๋ยวจะบอก ให้ได้ฟังกันว่าได้ไพ่อะไรบ้างนั่นเองนะคะนะ ใบแรกนะคะในเรื่องของการงานก่อนนะ เป็นเก้าไม้นะคะใบที่สองเป็นอัศวินดาบอ้อขออภัยราชาดาบโอ้ราชาดาบและราชาดาบเกิดขึ้นพร้อมกันและหกไม้เออเป็นไพ่ที่ต่อกันเหมือนกับในพื้นชะตาเลยอะแล้วก็ห้าไม้นะเอ่องานเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมี มันมีอุปสรรคแน่นอนอ่ะเพราะว่าไพ่ที่เปิดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีอุปสรรคแน่นอนนะคะแล้วก็บางคนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งไว้ด้วยนะถ้าทำงานเป็นทีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่ามีโอกาสที่จะขัดแย้งกับ หัวหน้างานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้ด้วยความที่แบบมีราชาดาบเกิดขึ้นแล้วก็ห้าไม้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าเรามองว่าตรงนี้เนี่ย เขา คือถ้าเป็นราชาดาบเรามองว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเหตุผลอยู่พอสมควรนะถ้าเพื่อนๆพูดคุยกับเขาด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์นะ มันมันจะสามารถแบบไกล่เกลี่ยแล้วแล้วมันจะสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบปรับความเข้าใจกันได้หรือว่าพยายามแบบปรับจูนกันได้แต่ถ้าใช้อารมณ์เนี่ยอืมเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> นะมันก็จะกลายเป็นห้าไม้ทันทีนะคะก็ถ้าไพ่ขึ้นมาประมาณนี้แล้วเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและอารมณ์ไว้ด้วยนะคะบางคนอาจจะได้รับมอบหมายให้ไปทำงาน เป็นในแนวแบบว่าต้องไปไป เขาเรียกอะไรไปช่วยเหลือหรือว่าไป ไปซ่อมเขาเรียกอะไรนะเหมือนไปแก้ปัญหาเออไปแก้ปัญหาให้คนอื่นอะหรือว่าต้องไปแก้ไขผลงานไปแก้ไขงานให้กับคนที่เขาทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำผิดพลาดไว้แล้วตัวเราอะด้วยความที่แบบเป็นคนมีความสามารถไงเออแบบหัวหน้าเห็นเห็นแววเห็นความสามารถในตัวเราก็ส่งเราไปเลยจ้าเป็น superwoman เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปช่วยในโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ย นะประมาณเนี้ยได้เหมือนกันแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่า เออ ให้เรามาระวังในเรื่องของอีโก้เรื่องของอาอารมณ์คำพูดเอาไว้ด้วยนะคะเพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งในเรื่องของการงานได้นั่นเองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีหกไม้เกิดขึ้นอ่ะ มีโอกาสที่จะ สำเร็จในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนนะคะในเดือนนี้นะ ไปดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะภาพ รวมเพิ่มเติมในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนสิงหาคมใบแรกเป็นหกเหรียญใบที่สองเป็นเด็กถือดาบค่ะ ใบที่สามนะคะเป็นหนึ่งเหรียญว้าวและใบที่สิบเป็น The Lovers เฮ้ย Lovers ขึ้นมามีสองถ้วยในพื้นชะตาด้วยอะ เรามาว่าเดือนนี้เงินน่ะไม่ขาดมือหรอกเออมันมีคนเมตตาคอยช่วยเหลืออยู่แน่นอนบางคนมีเกณฑ์ได้เอ่อได้เงินได้ทรัพย์ได้ของมีค่าหรือได้ของขวัญของฝากอะไรเงี้ยจากคนที่เขาแบบ เมตตาเอ็นดูชื่นชอบเราอยู่อ่ะแต่ถ้าแบบมีคนรักแล้วก็อาจจะได้ของจากคนที่เรารักนั่นเองนะคะเอองานเออไม่ใช่การเงินเดือนนี้ค่อนข้างดีนะแล้วก็อ่าถ้ามีอุปสรรคอะไรในเรื่องของงานหรือในเรื่องของเงินเดี๋ยว ยังยังไม่ move on จากงานเดี๋ยวนะอ่ะ ถ้ามีอุปสรรคอะไรในเรื่องของการเงินนะคะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ support เราในในช่วงจังหวะเวลานั้นได้อย่างพอดิบพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การเงินของเพื่อนในเดือนนี้เนี่ยมันผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดี นอกจากนี้มันอาจจะหมายถึงตัวเราเองก็ได้นะที่เป็นคนที่แบบว่าอ่า manage ในเรื่องของการเงินดีอ่ะมันเหมือนแบบก่อนหน้านี้เรามีการแบบว่าเหมือนแบบทำรายรับรายจ่ายหรือทำแบบว่าเป็นเป็น checklist ไว้แล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่เหลือเงินเท่าไหร่แล้วเงินตรงนี้เราจะไปทำอะไรต่อยอดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่เป็นคนประมาณนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การเงินของเราอะค่ะในเดือนนี้มันเหมือนเฟื่องฟูขึ้นเนาะแล้วก็ด้วยความที่มีหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นนะคะบางคนก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นได้ถ้าใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคก็อาจจะลองเล่นเลขที่มันเกี่ยวข้องกับคนรักหรือเอ่อคนที่เราแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยเออถ้าใครที่ยังโสดอยู่อะไรเงี้ยก็ลองเป็นเป็นเลขของแบบคนที่เราชื่นชอบคนที่เราแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะได้นะคะอ่ะลองดูนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพเดือนนี้จะเป็นอย่างไรใบแรกเป็นสามดาบนะคะใบที่สองเป็นสี่ดาบ ใบที่สามเป็น The Hierophant นะคะและใบสุดท้ายเป็นเก้าดาบนะอ่าบางคนอาจจะมีอาการผิดปกติในช่วงแบบช่องอกปอดอะไรพวกนี้เนาะเอออาจจะหายใจไม่ทั่วท้องหายใจติดขัดอะไรเงี้ยนะคะหรือบางคนอาจจะมีอาการแบบหยุดหายใจขณะนอนหลับอะไรเงี้ยได้จนทำให้แบบพอตื่นมาแล้วมันรู้สึกไม่เฟรชหรือว่าทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนเหมือนคนนอนไม่พอมันก็จะมีอาการแบบกระวนกระวายกระสับกระส่ายอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็เราไปตรวจเช็คดูนะคะแต่ว่าในตามพื้นชะตาแล้วเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยด้วยความที่เพื่อนๆเนี่ยได้ไพ่ strength เนี่ย strength มันก็คือคนที่แบบเข้มแข็งคนที่แบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบมีอาการเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆแต่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วดังนั้นฉันก็เลยจะไม่ตรวจไม่เช็คไม่อะไรเลยก็ถ้ามันมีอาการจริงๆอ่ะเกิดขึ้นอ่ะลองลองสนใจตัวเองฟังเสียงจากร่างกายของตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะเออถ้ามันมีอาการอะไรเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยลองไปตรวจเช็คไว้บ้างก็ดีเออนะมันมันอาจจะแบบไม่ได้ร้ายแรงหรือว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากังวลขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้ามันมีอาการอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเริ่มต้นอ่ะอ่ะก็ถ้ามันมีการแบบได้ไปตรวจเช็คแล้วรักษาทันมันก็จะได้ไม่ไม่ทำให้อาการเนี่ยมันเกิดแบบเป็นอาการที่รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะเออบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างที่เราบอกไปอะไรเงี้ยทำให้เราเกิดเป็นความกังวลใจนั่นเองนะคะอืมไปดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภในเดือนนี้ใบแรกเป็น The Hierophant ใบที่สองเป็นสิบดาบนะคะใบที่สามเป็นห้าไม้และใบสุดท้ายเป็นสิบถ้วยก็ถ้าถ้าถ้าพูดกันตรงๆจากสี่ใบนี้มันไม่ได้โดดเด่นเนาะในเรื่องของโชคลาภแต่ว่าถ้าอยากจะลองเสี่ยงโชคก็อย่างที่บอกไปว่าลองเล่นเลขที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่อ่าเป็นคนในครอบครัวของเราก็ได้คนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงเลขของแบบคนรักของเราสามีภรรยาของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะนะอ่าหรืออาจจะหมายถึงเลขของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาแบบเอ่ เสียไปแล้วก็ได้เออคนในครอบครัวของเราที่เสียไปแล้วหรือคนในครอบครัวของเราที่เอ่อต้องไปทำการแบบ คือเรื่องอะไรเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอาจจะเป็นหมายหมายถึงแบบเลขห้องที่เขาแบบเข้าไปแอดมิดอะไรเงี้ยอ่ะได้เหมือนกันถ้าถ้าในช่วงนี้นะคะมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอะไรเงี้ยต้องแบบเออเข้าโรงพยาบาลแอดมงแอดมิดอะไรเงี้ยก็ลองเสี่ยงโชคจากเลขเหล่านั้นดูมีโอกาสที่ที่อาจจะเออต้องใช้คำว่าอาจจะได้บ้างเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะแต่เรามองว่าตรงนี้เนี่ย โชคลาภเพื่อนๆน่าจะมาจากในเรื่องของแบบผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความแบบช่วยเหลือเมตตาเอ็นดูมากกว่าเออในเรื่องของแบบเวลาที่เรามีการแบบติดขัดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็จะให้ความช่วยเหลือได้นั่นเองนะคะ อ่าไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะภาพรวมความรักในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็นราชาเออขออภัยราชินีเหรียญนะคะใบที่สองเป็นหกถ้วยนะคะใบที่สามเป็นเจ็ดดาบและใบสุดท้ายเป็น Emperor นะคะก็ในส่วนของคนโสดนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่น่าสนใจซึ่งคนคนนี้ค่อนข้างโดดเด่นว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราหรือเป็นคนที่ มีช่วงอายุที่แตกต่างกันบางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตที่กลับมาก็ได้เออนะเพราะว่ามีหกถ้วยเกิดขึ้นแล้วก็มีเจ็ดดาบเกิดขึ้นนั่นเองก็ถ้ามีคนเก่าๆกลับมาสืบดูดีๆแล้วกันว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าหรือแบบยังมีพันธะติดพันกับใครอยู่ไหมนะคะนะเพราะว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่เราจะได้พบเจอกับคนที่เขายังมีพันธะอยู่ด้วยความที่แบบพื้นชะตาของเรามีเดวิลข้างตัวนั่นเองนะ ในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะเรามองว่าตรงนี้เนี่ย มันดูว่าสถานะเนี่ยมันมันเหมือนจะมีความแบบมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่ มันอาจจะมาด้วยแบบ สถานการณ์ที่ที่มันไม่ไม่ได้แบบว่า โปร่งใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นอะเออมันมันดูแบบว่าเขาเรียกอะไรมันเหมือนมันจะต้องมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมันถึงจะทำให้เราได้สถานะที่มันแบบว่า ชัดเจนมั่นคงซึ่งบางคนอาจจะหมายถึงการแบบว่าแอบไปกินข้าวด้วยกันแอบไปดูหนังด้วยกันแต่ว่าอยู่ดีๆไปเจอครอบครัวของคนใดคนนึงหรือคนรู้จักของคนใดคนนึงซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราแบบอ้าวจับพลัดจับผลูอาจจะคนคุยเป็นแฟนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็นไปได้เหมือนกันในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วมีคนรักแล้วอะค่ะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อมันมีเจ็ดดาบเนาะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันดูลับลมคมในดูมีแบบลับลวงพรางอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ทางนี้ทางนั้นอยากให้เพื่อนๆนะคะเอ่ออย่าเพิ่งไปไประแวงสงสัยหรือว่าไปแบบ คิดไปว่าคนข้างๆเรามันมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าแบบมีมีใครเพิ่มมาไหมอะไรอย่างเงี้ยมีกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบพอมาฟังคลิปนี้เนาะเออใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นมันอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของมือที่สามมือหรือในเรื่องของกิ๊กในเรื่องของความรักก็ได้นะคะเจ็ดดาบตรงนี้มันอาจจะหมายถึงเรื่องเก่าๆอ่ะที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันดูแบบเฮ้ยเขาจะกลับไปทำอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อย่างบางคนอาจจะแบบว่าอ่าสัญญากันไว้ว่าเออสมมติว่าฉันจะเลิกดื่มแล้วนะหรือว่าฉันจะไม่เที่ยวกลางคืนแล้วนะหรือว่าสัญญาว่าฉันจะเลิกสูบบุหรี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ก็อันเนี้ยมันอาจจะหมายถึงการที่แบบว่าเออ เขาดูแบบเหมือนจะกลับไปทำอีกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เคยสัญญาเอาไว้แบบเธอทำไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะมันอาจจะหมายถึงในเรื่องประมาณอย่างนี้ก็ได้ดังนั้นเราก็ใจเย็นเนาะอย่าเพิ่งไประแวงกันนะคะนะอืมก็มีประมาณนี้นั่นเองเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของไพ่แนะนำกันบ้างนะคะในเดือนนี้เราใช้ไพ่แนะนำนะคะเป็นไพ่พันตาออราเคิลนะคะมาดูกันว่าไพ่แนะนำของเพื่อนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนสิงหาคมนี้จะได้เป็นใบไหนนะคะ ก็เป็นใบนี้เนาะ อู้ป่วยค่ะเขาบอกว่าป่วยเออต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะในเดือนนี้เขาบอกว่าคนโสดนะในเรื่องของความรักเนี่ยก็นอนกอดตุ๊กตาไปก่อนนะยังไม่มีใครผ่านเข้ามานะคะอืมแต่เรามองว่ามีนะเออ ก็ลองดูแล้วกันอาจจะหมายถึงว่าคนเข้ามาแล้วแล้ว เอ่อยังดูไม่น่าสนใจเขาอาจจะเป็นคนที่ดู มีอาการเจ็บป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออหรืออาจจะแบบว่าพอจังหวะว่าจะแบบจะได้คุยจะได้สานสัมพันธ์อ้าวเราป่วยเขาป่วยอะไรเงี้ยเลยไม่ได้สานสัมพันธ์เออก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าเอาอกเอาใจเขาหน่อยเหมือนตอนนี้หัวใจกำลังอ่อนแอต้องการคนดูแลเยอะๆนะคะอืม การงานนะคะเขาบอกว่าอย่าไปคาดหวังกับเรื่องที่เป็นไปได้ยากสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีทำใจเผื่อไว้ได้เลยอืมอันนี้ค่อนข้างสวนทางกับในส่วนของไพ่พื้นชะตาแล้วก็ไพ่การงานของเราเนาะเอาเป็นว่าก็ถ้าเขาเตือนมาก็ก็ ฟังหูไว้หูแล้วกันเออประมาณนี้ลองดูแล้วกันว่าของเพื่อนๆเนี่ยเข้ากับสถานการณ์ไหนมากกว่ากันนะคะการเงินนะคะบอกว่าจะเสียเงินที่มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพทั้งของตนเองและของบริวารคนสำคัญที่เกี่ยวข้องในชีวิตอ่าก็ดูในเรื่องของสุขภาพไปด้วยนะคะเออสุขภาพนะเขาบอกว่าก็เตรียมตัวป่วยอะไรเออได้ได้ไพ่ป่วยอะเนาะอาจจะหมายถึงตัวเราหรืออาจจะหมายถึงคนในบ้านก็ได้นะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ที่จะมีอาการเจ็บป่วยนั่นเองอย่างที่ไพ่บอกไปนะคะเคล็ดลับนะเขาบอกว่าทำบุญให้พระสงฆ์อาพาธจะช่วยให้เคราะห์ครั้งนี้บรรเทานะคะเออก็ลองเอ่ บริจาคเงินเนาะช่วยเหลือทำบุญทำทานให้กับพระที่ท่านกำลังแบบป่วยหรืออาพาธอยู่นะคะก็ผลบุญนี้ก็จะส่งผลให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เจ็บไม่ไข้หรือใครที่ป่วยอยู่ก็อาจจะทำให้อาการเหล่าที่เป็นอยู่เหล่านั้นเนี่ยมันทุเลาเบาบางลงได้นั่นเองนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของกอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะ โอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ